เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เหรียญ BAT นะครับ BAT มีคนขอมานะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไงก็ ในส่วนของ MACD เนี่ยกำลังเริ่มเป็นขาลงนะ เพิ่งจะ confirm ว่าเป็นขาลงนะ แต่ว่าคิดว่าอันนี้เป็นลงเล็กๆครับ ลงไม่เยอะนะ ก่อนจะแอบขึ้นเป็นการขึ้นหลอกนะ ขึ้นหลอกแล้วค่อยลงจริงอีกทีหนึ่ง นะ เพื่ออะไรถ้าเราดู RSI ประกอบเนี่ย ตอนนี้กำลังทำ bullish divergence นะ ที่ผ่านมาก็ทำ bullish ครับ แต่เป็น bullish เล็กๆนะ ไม่ใช่ bullish divergence หรือว่าเป็นการขึ้นครั้งใหญ่เนาะ สัญญาณขึ้นครั้งใหญ่ ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย ซึ่งคิดว่าอาจจะขึ้นตรงนี้นะ ถ้าเขาจะเอา trend line ขาขึ้นตรงนี้นะ อาจจะขึ้นหลอกตรงนี้แล้วลงมาทำเป็น bullish divergence ก็ได้นะ ก็จะเป็นทรงนี้ หรืออาจจะดิ่งลงมากว่านี้นะ ขา C เนี่ยก็ได้นะ อาจจะดิ่งลงมากว่านี้ มาชน trend line ขาลงตรงนี้แล้วค่อยเด้งขึ้นนะ มีได้2ทางนะ แต่แบบนี้จะดีกว่านะ ชน trend line ขาลงแล้วค่อยเด้งขึ้น อาจจะต้อง ลงกว่านี้หน่อยนะ จะสวยเลย แต่ ถ้าเราดูในส่วนของกราฟและราคาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยอยู่ในโซนเก็บของแล้วนะ โซนแนะนำเก็บของแล้วนะ แต่ว่าถ้าดูจาก RSI ใช่ป่ะ ถ้าเป็นอย่างที่ผมอยากให้มันเป็นอ่ะ มันต้องลงมาระดับแถวๆเนี้ย 25 บาทต้นๆเนี่ย โซนเนี่ยจะสวยกว่านะ แต่ยังไงซะ ขอให้ระวังก่อนนะ ถ้าเห็นขึ้นครั้งแรกเนี่ยเป็นการขึ้นหลอกนะ อาจจะต้องรอมันลงมารับอีกทีนะ ในส่วนของ BAT ก็จะประมาณนี้เนาะ เป้าราคาอยู่โซนนี้ โซน 39 บาท โซน 39.85 แถวๆนี้นะ อันนี้คือเป้าราคาในเบื้องต้นนะ SLP SLP ยังเป็นขาลงนะครับ ดูได้จาก MACD ครับ โอ้โห ลงไม่มีที่สิ้นสุดเลย ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวหรือพักฐานใดๆเลยนะ ยังเป็นขาลงแบบดิ่งลงมาเลยนะ ซึ่งถ้ามาเทียบกับ RSI นะ RSI ก็ โอ้โห ดิ่งยับเลยนะ อาจมีการพักตัวในส่วนของ RSI อยู่นะ แต่คิดว่าเป็นการพักตัวเพื่อเดี๋ยวลงต่อนะ ลงต่อคิดว่าก็ลง อาจจะลง <laughs> อาจจะโดนทุบอีกสักทีนึง ส่วนตัวนะ มองว่าอาจจะโดนทุบอีกสักทีนึง อาจจะมีแท่งแบบเนี้ย ดูส่วนของราคากัน อาจจะมีแท่งแบบเนี้ยให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะ คือเหรียญอื่นมันโดนทุบไปแล้วไง แต่ว่า SLP ผมยังไม่เห็นเลยนะ มันต้องมีทุบอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งถ้าดูในส่วนของ ขา C ขา C ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องทำแบบนี้ 3 4 แล้วมันจะ sideway แถวนี้ C sideway มา D แล้วค่อยโดนทุบลงมา E เพราะว่าราคาที่ ผมโฟกัสไว้เนี่ยอยู่ที่ 0.51 ถึง 0.67 นะ เดิมเป้าอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ 0.67 ถึง 0.91 นะ ปรากฏว่าเฮ้ยมัน ดูจาก MACD แล้วดูจาก RSI แล้วเนี่ย คิดว่าอาจจะเอาไม่อยู่นะผมมองว่าอาจจะเอาไม่อยู่และอาจจะโดนทุบลงมา ให้โฟกัสตรงเนี้ย 0.67 ก่อนนะ ถ้ามันเข้ามาก็อาจจะ ซื้อเพิ่มเก็บของเพิ่มในโซนของกรอบศักดิ์สิทธิ์นะ สาเหตุหนึ่งที่ผมคิดว่า มันลงหนักขนาดเนี้ยทั้งที่มันขึ้นแรงอ่ะ หนึ่งนะคนที่ดอยตั้งแต่เขาเก่า คนที่ดอยตั้งแต่เขาเก่าอ่ะเห็นแล้ว <laughs> มันคืออุตส่าห์ขึ้นมาแล้วอ่ะแล้วมันก็ลงไปอีกนึกไหมบางคนนี่ท้อนะถือมานานขนาดนั้นท้อนะอาจจะแบบตัดใจแล้วอ่ะยอมขายขาดทุนนึกออกไหม สองก็คือคนที่เขาเล่นเกมอยู่อ่ะเขาก็เก็บของมาเรื่อยๆเขาได้ทุกวันนึกออกไหมเขาได้ทุกวันเลยที่ผ่านมาได้เยอะด้วยใช่ไหมนี่คือสาเหตุที่มันดิ่งลงมาเพราะว่ามันมีเงินเฟ้อในเหรียญนี้นะ ถึงแม้เขาจะแก้เงินเฟ้อส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยชอบอยู่ดีเนาะ แต่ก็มันปรับในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วอ่ะมันก็ดีขึ้นทำให้ราคามันดีขึ้นไปเนาะแต่ว่าคนที่เขา เก็บ position มาตั้งแต่เลิกเกมเริ่มเปิดอ่ะมันก็ยังมีอยู่นะต่อให้ราคาดิ่งแค่ไหนบางคนเขาก็ยังเล่นทุกวันอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะปล่อยของตรงเนี้ยมันก็ไม่แปลกนะ บางคนเขาเล่นมาเอาไปอัพตัวละครจนไม่รู้จะอัพยังไงแล้วอ่ะ เห็นราคาขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็เลยปล่อยของบ้างดังนั้นอ่ะสองสาเหตุเนี่ยทั้งคนที่ติดดอยทั้งคนที่เล่นเกมอ่ะการจะปล่อยของในช่วงนี้เรื่องปกตินะ แล้วดีไม่ดีเดี๋ยว ผมว่ามันอาจจะต้องโดนทุบอีกสักครั้งหนึ่งนะเพื่อไปต่อนะ อาจจะได้เห็นแท่งแดงๆยาวๆอีกสักครั้งหนึ่งนะ ให้ระวังนะ เพราะทรงตอนนี้เนี่ย ทรงตอนนี้ก็น่ากลัวนะ อาจจะมีขึ้นลงขึ้นลงแถวนี้แหละน่าจะไซด์เวย์อีกสักพักหนึ่งวันสองวันนะ ก่อนจะทุบลงไปเนาะ แต่ก็ระยะยาวไม่น่าเป็นห่วงครับถ้าทุบไปแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเก็บของเพิ่มใช่ปะ ราคาเนี่ยอาจจะขึ้นไปที่ 2.2 บาทนะ ยิ่งถ้าเหรียญเนี่ยคนสนใจกันเยอะอาจจะโฟโม่นะขึ้นไป3บาทต้นๆนะ วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วละ ดังนั้นระยะยาวระยะไกลถ้าทับมือไว้อะนะทนเก็บได้อะ อาจจะขึ้นไปถึงนะ เป็นกำลังใจให้คนที่สนใจในเหรียญนี้นะ ถือเหรียญนี้หรือว่าดอยเหรียญนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะครับ มันยังไปต่อได้สวยๆนะ สุดท้ายครับ BNB เหรียญนี้ไม่มีอะไร ไม่มีใครแนะนำด้วย เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ เพราะว่า Binance เนี่ยเพิ่งจะจับมือกับ YG ใช่ไหม พอดีผมเป็นติ่ง Blackpink ไง ก็เลยมาส่องเหรียญซะหน่อย อ๋อราคาตอนนี้ก็สวยๆนะ แต่อาจจะมีขึ้นหลอกเร็วๆนี้อาจจะมีขึ้นหลอกสักแป๊บหนึ่งนะ ก่อนจะโดน น่าจะโดนทุบลงมาแหละ อาจจะแท่งแดงๆ ทรงเดียว ทรงกราฟนะ ทรงเดียวกับไอเหรียญ BAT เลยอ่ะ อาจจะมีขึ้นหลอกนะ แล้วก็โดนทุบลงมานิดหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มี bullish divergence เลยนะ ที่ผ่านมาเห็นไหม ทำ bullish เล็กๆมาตลอด แต่ทรงของ bullish divergence ยังไม่มีให้เห็นเลยนะ MACD ก็ ตอนเนี้ยถ้าดูอ่ะมันเป็นขาขึ้นใช่ไหม แต่แรงซื้อตกมาเรื่อยๆนะอาจจะมีขึ้นหลอกแล้วก็โดนทุบลงมา สัญญาณ confirm จากหลายๆ indicator นะ ชัดเจนว่าอาจจะมีขึ้นหลอกแล้วก็ทุบลงมานะ โซนเก็บของก็จริงๆตอนนี้ก็เก็บของได้นะ แต่ผมคิดว่าผมว่ารอทุบแล้วค่อยช้อนดีกว่านะผมยังไม่ได้ถือนะ ส่วนตัวยังไม่ได้ถือเหรียญนี้เลย แต่สนใจเพราะว่าเนี่ยแหละเขา จับมือกับ YG ใช่ป่ะ รอบนี้รอบการขึ้นต่อไปเนี่ยผมอาจจะถือเพิ่มก็ได้ หาจังหวะเข้าอยู่นะ ส่วนตัวผมหาจังหวะเข้าอยู่ เป้าราคาลองวัดกันหน่อยสิ เป็นไงบ้าง เป้าราคาอยู่ในโซน 17,000ต้องขึ้นไปแตะ 17,000 ให้ได้ก่อนนะ ก่อนจะไปต่อนะ ซึ่งมีแนวรับอยู่ตรงนี้ เห็นไหม แนวรับตรงนี้คิดว่าแข็งพอสมควรนะ น่าจะขึ้นมา test แถวแถว 17,000 นี่แหละนะ ก่อนจะดิ่งลงมาอีกรอบ แล้วก็ พาคนเพิ่มขึ้นไปต่อนะ น่าจะมา test ตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งถ้า test ผ่านเนี่ยก็นี่ครับแนวรับต่อไปเลยอยู่ที่แถวแถว 19,000 นั่นแหละ ส่วนตัวชอบนะ แล้วก็เหรียญนี้เนี่ยเขา burn เรื่อยๆใช่ไหมมันมีช่วงหนึ่งเขา burn ทุกวันเลยอะ burn เหรียญทุกวัน supply ลดทุกวันเลย แต่หลังจากนี้เขาจะปรับแผนการ burn ใช่ไหม burn เป็นรอบๆผมไม่ชัวร์นะ ไม่ได้ตามข่าวมาแต่แรกด้วยเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจมาก่อนเนาะเพิ่งมาสนใจช่วงจับมือแบ็คพิงค์เนี่ยแหละน่าสนใจนะเหรียญนี้นะ ไปต่อเนาะ BNB หรือว่า Binance ช่วงนี้เป็นขาลงเนาะแล้วบางเหรียญนะที่ผมไปดูมาเริ่มกลับตัวเมื่อวานกันแล้วนะ สวยๆเลยนะกลับตัวจริงบ้างหรือว่ากำลังจะม้วนขึ้นหลอกบ้างก็สังเกตดูดีๆนะว่าอันไหนขึ้นจริงขึ้นหลอกนะ บางเหรียญขึ้นจริงนะ เดี๋ยวจะทยอยหามาทำให้ดูนะว่าไหนขึ้นจริงแล้วนะ บางเหรียญขึ้นหลอกเนี่ย ก็ถามว่าน่ากลัวไหมไม่ เพราะว่าขึ้นหลอกแล้วโดนทุบไป ราคามันก็ไม่ได้ต่ำกว่าหลังจากโดนทุบไปเท่าไหร่หรอกมันลงอีกไม่เยอะแล้วครับ มันแทบจะไม่มีช่องให้ลงแล้วแหละ ถามว่าการทุบครั้งนี้น่ากลัวไหมไม่น่ากลัว จะเข้าตอนนี้เลยก็ได้ครับสำหรับบางเหรียญนะหรือเหรียญที่ผมวิเคราะห์ในวันนี้ 3 เหรียญเลย ถ้าอยู่ในกรอบศักดิ์สิทธิ์สามารถเข้าได้เลยนะ จะขึ้นหลอกจะโดนทุบก็ไม่ต้องกลัวครับ โซนศักดิ์สิทธิ์มันปลอดภัยอยู่แล้วนะส่วนตัวนะ จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ